Test ระบบแต่งหน้าโต่วอินถ่ายรูปที่จีนซะหน่อยสิ แต่มันจะมีกี่คนเหอะที่จะรอด บอกเลยว่าฉันไม่ happy เรื่องก็คือมาฮาบินใช่ป่ะเราต้องโบสถ์เซนต์โซเฟียเธอ มันไม่มีทางเดินอย่างสงบได้เลย เพราะว่าคนขายคอร์สถ่ายรูปเยอะมาก แล้วตอนแรกเฟิร์นไม่ได้จะเลือกร้านนี้ด้วยนะ แต่ว่ายอมมาเพราะรำคาญอะคือบอกเลยนะว่าบทเรียนการมาจีนคือต้องกล้าปฏิเสธ แล้วมาถึงเขาก็จะพามาดูรูปตัวอย่างใช่ปะคือถ้าไม่โอเคอะเขาก็บอกเดินออกได้ แต่แบบเออมันก็ไม่ได้แย่ละกันอะลองดูลองดู แล้วตอนแรกเขาก็บอกว่าอ่ะร้อยเก้าเก้าหยวน แต่พอเลือกชุดจริงจะมาคิดเงินฉันเพิ่มจ้ะ ฉันก็ไม่ยอมก็จะออกจากร้าน สุดท้ายก็เลยบอกโอเค ไม่คิดเพิ่มก็ได้แล้วก็แถมปีกด้วย เอออ่ะงั้นยอมแต่งหน้าทำผมก็ได้ คือลุ้นมากอะเพราะเวลาดูรีวิวใช่ปะมันก็ไม่ค่อยจะรอดกันเท่าไหร่ คือหน้าฉันคอใครเวอร์อะส่วนความหนาของ makeup ก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันต้องเข้าถึง signature พศจีนนะเนาะ แต่แบบแต่งไปแต่งมา เฮ้ย มันเริ่มลืมแล้วว่าว่าหน้าเดิมฉันมันเป็นยังไงนะ อ่ะก็ใส่วิกทองซะเลย จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้สุด เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะพี่ พี่จะไม่เก็บกิ๊บดำให้หน่อยหรอ หรือว่าเดี๋ยวพี่จะไป retouch รูปทีหลังงี้ปะ แล้วจีนนะคือเม็ดเยอะจริงแก ปีกตอนแรกบอกจะแถมใช่ปะสรุปคิดเพิ่มร้อยหยวนจ้าโอ้จะบ้าโดนหลอกอีกแล้ว ก็ขอพูดเลยว่าพอเจอแบบเนี้ยก็ไม่แนะนำร้านนี้เท่าไหร่นะคะ ไปลองหาร้านอื่นดูอันนี้ไม่เลิศ แล้วตอนออกมาถ่ายรูปคือหนาวมากขนาดเฟิร์นไม่ได้มาหน้าหนาวสุดๆของเขาด้วยนะ แต่เพื่อรูปสวยมันก็ต้องยอมต้องทนค่ะ คือเขาจะพาเราไปถ่ายประมาณ ห้าถึงหก จุดรอบๆโบสถ์นะคะ ก็จะเปลี่ยน prop ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จ แล้วเขาก็จะกลับไปให้เลือกรูป แล้วเขาก็จะแต่งรูปเสร็จแล้วส่งให้เราอีกที คือตากล้องอะโอเคคุยง่ายนะ ส่วนนี่รูปที่ออกมาค่ะสำหรับเฟิร์นมันก็อะไรใหม่ๆดีอะแต่เอาจริงๆปะแอบชอบรูปก่อนแต่งมากกว่าพอแต่งแล้วหน้ามันแบบมันยุงสุดๆเลยอะคือส่วนตัวรู้สึกว่ารูปแบบไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันจะมีร้านที่บริการดีกว่านี้แน่นอนอะแต่คือพี่คะไม่ลบคลิปดำให้หน่อยหรอมันยังเห็นอยู่เลยเนี่ยอะทุกคนเห็นรูปแล้วคิดว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย แต่ถ้าใครอยากดู vlog นี้เต็มๆนะคะ เชิญได้ที่บ้านแดงเลยค่ะ ถึงจะไม่ได้มาหน้าหิมะแต่มันก็สวยมากนะ ตามมาดูมาเที่ยวกันเถอะค่ะ